สำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ได้จัดงานสัญจรเครือข่าย Young Smart Farmer ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 19 ภายใต้ชื่อ เกษตรสัญจร เชื่อมโยง สร้างเครือข่าย เขต 4 ไปกับ Young Smart Farmer ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 19 ในระหว่างวันที่ 24-25 พฤศจิกายน 2566
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสาธารณะหนองนาบึง อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหารนะคะ บรรยากาศก็คับคั่งไปด้วยผู้คนเลย ไม่ว่าจะเป็น Young Smart Farmer เจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตร และก็ประชาชนที่มาร่วมจับจ่ายซื้อของสินค้าที่เป็นผลผลิตของ Young Smart Farmer เรานี่เอง ซึ่งในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็จะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าหากขาดหน่วยงานเจ้าภาพไปอย่างสำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหาร และกลุ่ม Young Smart Farmer ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
สัญจร Young Smart Farmer ภาคอีสานครั้งที่ 19 ที่จังหวัดมุกดาหารเป็นเจ้าภาพ เป็นการรวมพลคนรักการเกษตรของ คนหนุ่มสาวการเกษตร ซึ่งมีอายุระหว่าง 17 ถึง 45 ปีนะครับ
งาน Young Smart Farmer นะครับมีทั้งหมดนะครับปีละ 3 ครั้งนะครับจะจัดวนกันนะครับ 20 จังหวัดนะครับ คราวนี้นะครับเป็นครั้งที่ 19 นะครับที่จังหวัดมุกดาหารเราได้เป็นเจ้าภาพนะครับเราก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้ต้อนรับพี่น้องทุกจังหวัดนะครับมางานสัญจรจังหวัดมุกดาหารครับผมขอขอบคุณครับ
สินค้าที่ Young Smart Farmer นำมาจำหน่ายในงาน ก็มีหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักพื้นบ้าน ผลไม้ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากภูมิปัญญาท้องถิ่น น้ำผลไม้ น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ไปจนถึงวัสดุทางการเกษตร เช่น แหนแดง ซึ่งนอกจากผู้ร่วมงานจะได้สินค้าดีมีคุณภาพกลับไปแล้ว ก็ยังได้ความรู้ จากเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหัวข้อ การยกระดับคุณภาพสินค้า และการเชื่อมโยงเครือข่าย โดยนายกีรติภาคภูมิ การสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ เท่ากับสร้างรายได้ การโฆษณาสินค้าพันไม้ต่างๆ เพื่อดึงดูดใจลูกค้า ผ่านโลกออนไลน์ โดยนางพิชมนปล้องพันธ์ การยิงแอดการซื้อโฆษณา โดยนายอมรฤทธิ์พันดวง
วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมสัญจร Young Smart Farmer ระดับเขตภาคอีสาน สิ่งที่เขาได้คือเขาได้เครือข่ายในการทำธุรกิจของเขามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเวทีที่ให้เขาได้แสดงความสามารถ ได้พัฒนาตนเองในการเป็นผู้ประกอบการมากยิ่งขึ้นค่ะ
ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะคะที่ Young Smart Farmer บางจังหวัดมีและเราไม่มี
ประทับใจนะครับเห็น เกษตรกรรุ่นใหม่เรานะครับมีความสามัคคีแล้วก็สามารถเป็นผู้ประกอบการขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ
สิ่งที่ได้มานะครับก็คือการเป็นมิตรภาพระหว่างการเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องมากกว่าการเป็นเจ้าหน้าที่ กับเกษตรกรครับผม
การส่งเสริม Young Smart Farmer จริงๆ แม่งานจริงๆก็คือกรมส่งเสริมการเกษตรเนาะนะครับคณะเกษตรก็เป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งหนึ่งของภาคอีสานเนาะก็ได้ มหาลัยขอนแก่นนะครับก็ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการร่วมขับเคลื่อนงาน ของ Young Smart Farmer นะครับ โดยเฉพาะในงานวันเกษตรภาคอีสานนะครับ Young Smart Farmer ของทั้ง 20 จังหวัดนะครับก็จะไปร่วมในกิจกรรมของงานวันเกษตรภาคอีสานในการออกบูธในการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับมาวันนี้นะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาร่วมสวนเสเฮฮาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมเข้าใจวัฒนธรรมของ Young Smart Farmer นะครับก็ รู้สึกยินดีนะครับ
สำหรับกิจกรรมในวันที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นการบายศรีสู่ขวัญ ซึ่งจะมีพิธีผูกแขนพ่อเสี่ยว ถือเป็นการ ผูกความสัมพันธ์ระหว่าง Young Smart Farmer ภาคอีสานนั่นเองค่ะ
ผู้เจ้าผู้หักคุณคุณแปงแป้งความหักดูแก้วคุณแปงเลี้ยวจึงย่อมา มือนี้มือมีผู้มาสวยสู้คนหาบสูบลาบเนื้องน่องเขาของเต็มมัง
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นแล้วก็ความผูกพันนะคะ และสุดท้ายนะคะก็มีการมอบธงแก่จังหวัดที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งต่อไป
นี่เลยนี่เลยนะครับ ส่งหมายต่อให้กับยโสธร จัดแจ้งเด้อ
สำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพทางจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็ ทุกๆ 19 จังหวัดที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ คืออย่าง Smart Farmer สัญจรของอีสานเนี่ยเป็นอะไรที่เรามีความเข้มแข็งทุกคนต่าง มีกำลังใจมาร่วมงานนะครับทำให้งานครั้งนี้เกิดแล้วความสำเร็จแล้วก็ทำให้เรามีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ แล้วก็สิ่งต่างๆ แล้วก็พัฒนาขับเคลื่อนไปด้วยกันครับ
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่น้องมุกดาหารนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอีกหนึ่งอย่างที่จังหวัดมหาสารคามขอฝากนะครับ ในวันที่ 20 มกราคมนี้ เราจะมีจัดงานนะครับ 10 ปี Young Smart Farmer ภาคอีสาน จัดที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับณลานหน้าพระธาตุหวมแหง เป็นงาน 1 คืน 1 วัน ในช่วงกลางวันนะครับจะมีคนออกมาจัดบูธออกนิทรรศการเนี่ยของพี่น้อง Young Smart Farmer เราเนี่ยทั้ง 20 จังหวัดนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พร้อมกับให้ทุกคนในชุมชนได้มาสร้างแรงบันดาลใจจากพี่น้องของเรา แล้วก็ในตอนเย็นนะครับในลานของชุมชนตรงข้ามกับทางพระธาตุหวมแหง ก็จะมีงาน เลี้ยงสังสรรค์ให้กับพี่น้องของเราครบรอบ 10 ปีนะครับก็ครั้งนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตของช้าง นะครับมาร่วมกับ Young Smart ของเราในธีม Cowboy Night นะครับก็ขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับยังไงก็เจอกันอีกที 20 มกราครับยังไงขอบพระคุณมากๆครับ
1 action ไปเร็ว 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 ขอพี่ต้นนะครับพี่ต้นด้วย